อืมโออาคลิปนี้ผมอาจจะดีดนิดนึงนะครับ เพราะว่าม้าเต็มไปหมดเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นจะขออภัยท่านผู้ชมที่ดู intro มาเมื่อกี้นะครับ อันนั้นเป็นมุกนะ เพราะว่าวันนี้จักรวาลการ์ดยูกิโอของเราจะมาด้วย keyword ของคำว่าม้าอะไรบ้างนะครับแหมเห็นคำว่าม้าแล้วอดเล่นมุกตอน intro ไม่ได้จริงๆครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะเอาม้ามาพูดคุยให้กับทุกคนฟังเนาะก็สไตล์เหมือนพวกวัว พวกหมาพวกแมวที่เคยทำมานั่นแหละครับ คือตอนแรกเนี่ยกะว่าทำแค่ม้าอย่างเดียวเนาะแต่คิดไปคิดมาแล้วคิดว่าจะเอากัญชาด้วยเอ้ยไม่ใช่โทษทีโทษทีคิดไปคิดมาแล้วเอายูนิคอร์นกับเปกาซัสด้วยเลยดีกว่านะครับเพราะว่าชื่อมอนสเตอร์ที่เป็นยูนิคอร์นกับมอนสเตอร์ที่เป็นเปกาซัสพวกเนี้ยมันก็จะมีความเป็นม้าอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็ต้องย้ำกันทุกคลิปนะครับว่าเวลาที่ทำพวกชื่อการ์ดที่ว่าด้วยเรื่องของ keyword ผมจะไม่เอาการ์ดที่อยู่ในซีรีส์นู้นซีรีส์นี้มานะครับถามว่าทำไมต้องย้ำอย่างนี้ทุกคลิปขนาดผมย้ำทุกคลิปแล้วยังมีคนบอกเลยว่าพี่ครับตกตัวนู้นไปซึ่งพอผมไปดูปุ๊บเอ้ามันอยู่ในซีรีส์นู้นนี่ไอ้น้อง <laughs> นะครับก็จะมีมุมนั้นบ้างนะครับก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าเราต้องย้ำกันทุกคลิปแบบนี้แหละอย่างน้อยถ้ามีคนฟังตกไปแล้วก็เสริมมาแบบงงๆอย่างนี้ผมก็จะได้เข้าใจตัวเองได้ว่าโอเคน้องเขาเข้าใจผิดคิดว่าผมจะเอาตัวในซีรีส์มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งในนี้ก็เช่นกันก็เลี่ยงๆการเอาตัวในซีรีส์นู้นซีรีส์นี้มาคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าเผลอเอาตัวในซีรีส์อื่นมาอย่างเงี้ยส่วนใหญ่และเอฟเฟกต์ของมันก็จะไม่มีการพูดถึงซีรีส์อยู่ดีครับเอออันนั้นก็คือจะเป็นแนวทางการทำคลิปพวก keyword เนาะทีนี้นะครับอีกอันนึงที่ต้องบอกอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะนับเป็นซีรีส์ได้ขนาดนั้นไหมนะครับคือเป็นกลุ่มมอนสเตอร์ที่ชื่อว่ายูนิคอร์นไบคอนแล้วก็ไตรคอนครับไอ้พวกม้าหนึ่งเขาสองเขาสามเขาพวกนั้นอ่ะผมเคยทำคลิปเฉพาะเจาะจงของพวกมันไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเอาไอ้พวกนั้นมาใส่ในคลิปนี้อีกทีนึงกลายเป็นว่าเหมือนทำซ้ำกับไอ้คลิปนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้ก็เช่นกันยูนิคอร์นไบคอนไตรคอนผมก็ตัดทิ้งไปเนาะถ้าท่านผู้ชมอยากดูคลิปนั้นก็ search คำว่าจักรวาลการ์ดแล้วก็ยูนิคอร์นได้เลยนะครับก็จะขึ้นของช่องหมูเก่งแฟนตาซีมาได้แหละว่าก็จะมีพวกแบบทันเดอร์ยูนิคอร์นอะไรพวกนี้เป็นพวกม้ายูนิคอร์นสายฟ้านะครับวันนี้ก็มาดีดกับม้าทั้งหลายกันในคลิปนี้ให้เต็มที่กันไปเลยนะฮะท่านผู้ชมมาเริ่มที่ม้าแรกเลยนะครับผม Nightmare Horse ครับ Nightmare Horse เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่า Undead Level สอง พลังโจมตี ห้าร้อย ป้องกัน สี่ร้อย เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่บน field การ์ดใบนี้ก็จะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้นะครับเอฟเฟกต์สั้นๆแค่นี้ตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Line Monster K Horse ครับ Line Monster K Horse เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่านักรบสัตว์เลเวลสามพลังโจมตี แปดร้อย ป้องกัน สี่ร้อย นะครับเมื่อมันถูกอัญเชิญแบบปกติลงมาได้สำเร็จแล้วเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักที่เซตอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบนะครับแล้วทีนี้เอาการ์ดนั้นหงายขึ้นมาดูถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดกับดักให้ทำลายทิ้งแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่การ์ดกับดักให้เอากลับคว่ำไปเหมือนเดิมนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ตัวนี้มันสามารถทำลายการ์ดกับดักของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยเอฟเฟกต์นี้นะเราจะยังสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวลสามที่เป็นธาตุดินจากบนมือหนึ่งตัวลงไปบน field ของเราแบบพิเศษในสภาพหงายหน้าตั้งป้องกันได้ด้วยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Proxy Horse ครับ Proxy Horse เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าไซเบิร์สเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ป้องกัน หนึ่งพั พันหนึ่งร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์มี สอง อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ หนึ่ง เลยนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้จะถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์ให้กับมอนสเตอร์เผ่าไซเบิร์สแล้วถ้าเกิดว่ามีการใช้วัตถุดิบอีกตัว เราสามารถเอาวัตถุดิบเป็นมอนสเตอร์เผ่าไซเบิร์สจากบนมือเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญได้ด้วยครับซึ่งวัตถุดิบนั้นก็จะต้องเป็นมอนสเตอร์เผ่าไซเบิร์สเท่านั้นด้วยนะและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมในช่วง end phase ของเราเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสาน remove ออกจากเกม หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ลิงก์สองตัวที่อยู่ในสุสานเราโดยมอนสเตอร์ลิงก์นั้นจะต้องมีตัวเผ่าไซเบิร์สอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะโดยเมื่อเราเลือกมอนสเตอร์ลิงก์สองตัวนั้นเสร็จแล้วให้เราเอามอนสเตอร์เหล่านั้นกลับเข้าไปใน Extra Deck ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Troy Horse ครับผม Troy Horse เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันจะใช้เป็นเครื่องสังเวยในการที่จะอัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุดิน เราสามารถใช้มอนสเตอร์ตัวนี้แค่ตัวเดียวเป็นส่วนของวัตถุดิบ สอง ตัวในการอัญเชิญมอนสเตอร์ลงมาได้เลยครับกล่าวคือถ้าเกิดว่าเราจะอัญเชิญมอนสเตอร์เลเวลเจ็ดเลเวลแปดก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยตัวเดียวได้เลยครับซึ่งอันนี้ส่วนตัวเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเหมาะแก่การอัญเชิญ Buster Blader เป็นอย่างยิ่งนะครับเมื่อก่อนผมชอบ combo นี้เวลาจะแบบว่าอัญเชิญแบบ Advanced Buster Blader ลงมาใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบงานได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือเมสกิครับผมเมสกิเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่า Undead เลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน แปดร้อย นะครับเมสกินะครับผมชื่อของมันผมเรียกเป็นตามญี่ปุ่นเนาะถ้าแปลชื่อของมันให้ก็จะเป็นยักษ์หัวม้าครับผมซึ่งก่อนหน้านี้มียักษ์หัววัวไปแล้ว อันนี้มีท่านผู้ชมมาเสริมให้นะครับขอบคุณมากเลยบอกว่าเนี่ยไอ้ยักษ์หัวม้ากับยักษ์หัววัวมันเป็นมอนสเตอร์ที่ก็ดูมีความคู่กันในแง่ของที่มาที่ไปของการ์ดนะครับแต่ว่าเรายังไม่เจาะเนาะแต่ว่าดูแล้วมันก็มีเอฟเฟกที่สามารถใช้โยงถึงกันได้นะครับโดยที่ว่าไอ้ยักษ์หัวม้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟออกจากเกม หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เผ่า Undead หนึ่งตัวในสุสานของเราเอามอนสเตอร์เผ่า Undead ตัวนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษครับและการ์ดใบต่อมาม้ากระต่ายจอมเร่งรีบเซคิโทบะครับผมม้ากระต่ายจอมเร่งรีบเซคิโทบะเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ป่าเลเวลห้าพลังโจมตี สองพัน ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย การ์ดใบนี้เห็นชื่อมันมีคำว่าม้ากระต่ายอยู่ใช่ไหม <laughs> ตอนแรกนึกว่าเป็นม้ารวมกับกระต่ายไม่ใช่ครับผมเป็นกระต่ายขี่ม้าอยู่นะโดยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้จะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับโดยเอฟเฟกต์แรกของการ์ดใบนี้เลยนะครับเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field ในสภาพตั้งโจมตีแบบพิเศษได้โดยมีเงื่อนไขว่า field ตรงนั้นนะครับแนวคอลัมน์เดียวกันนะนับตั้งแต่ของเราถึงอีกฝ่ายหนึ่งเลยครับโซนเวทกับดักของเราโซนมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งต้องไม่มีการ์ดอยู่นะครับถ้ามีช่องของมอนสเตอร์โซนตรงนั้นเราสามารถอัญเชิญไอ้ตัวเนี้ยลงไปบน field แบบพิเศษได้ด้วยเงื่อนไขดังกล่าวโดยการอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้ทำได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นและทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองตามมาครับผมโคตรฮาเฮคือถ้าเกิดว่ามีการ์ดใดก็ตามวางลงไปที่แนวคอลัมน์เดียวกับไอ้ตัวนี้เวทมนต์กับดักของเราเวทมนต์กับดักของอีกฝ่ายหรือมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายวางแนวเดียวกับไอ้ตัวนี้ปุ๊บมอนสเตอร์ตัวนี้ถูกทำลายทันทีครับผมคืออีกฝ่ายวางเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ตัวเราเองเนี่ยเวลาเล่นในตัวนี้ก็อย่าเผลอนะครับวางการ์ดเวทมนต์ลงแนวคอลัมน์เดียวกันปั๊บเละเลยนะครับผม ตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาเอฟเฟกต์ที่สามครับเอฟเฟกต์นี้ใช้งานได้ตอน main phase ของเรานะคือเราจะสามารถทำให้การ์ดใบนี้พลังโจมตีเหลือแค่ครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีตั้งต้นมันหลังจากนั้นนะครับมันจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นโดยตรงได้เป็นมอนสเตอร์ที่เล่นแล้วก็ต้องระวังให้ดีเนาะแต่เอฟเฟกต์ของมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเออโจมตีโดยตรงได้ถ้าถูกจังหวะปุ๊บมันก็อาจจะทำให้เราชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้กันเลยทีเดียวเชียวและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คืออสูรเมฆสีทองมาหลงครับผมอสูรเมฆสีทองมาหลงเป็นมอนสเตอร์ synchro และเป็น tuner ธาตุแสงเผ่ามังกรเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน นะครับสงสัยไหมว่าตัวนี้มีม้าตรงไหนนะครับม้าก็อยู่ที่ชื่อมันแหละครับชื่อมาหลงเนี่ยเป็นชื่อภาษาจีนมันนะแต่ว่าถ้าเขียนด้วยตัวคันจิมันจะเขียนด้วยคำว่าม้ากับคำว่ามังกรนะครับมาก็คือม้าใช่ไหมหลงก็คือมังกรนั่นแหละครับกล่าวคือไอ้ตัวเนี้ยคือม้ามังกรนั่นเองเนาะซึ่งด้วยความเป็นมอนสเตอร์ synchro นะครับมันก็จะต้องใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปและทีนี้เอฟเฟกของมันมีอยู่สองอย่างครับเอฟเฟกที่หนึ่งก่อนเลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้เรียบร้อยแล้วเราสามารถทำให้เลเวลของมันลดลงหรือเพิ่มขึ้นหนึ่งเลเวลได้เลยครับตามด้วยเอฟเฟกที่สองนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงไปสุสานเราสามารถเลือกการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบเอาการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือของเจ้าของครับและการ์ดใบต่อมาอาชาสีขาวแห่งกองทัพอัศวินบุปผาครับอาชาสีขาวแห่งกองทัพอัศวินบุปผาเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ครับการ์ดใบนี้มีอยู่สองเอฟเฟกต์ด้วยกันนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าบน field มีมอนสเตอร์เลเวลสองหรือต่ำกว่าเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษได้โดยเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษของมอนสเตอร์ชื่อนี้สามารถทำได้เพียง turn ละครั้งนะและทีนี้เอฟเฟกต์ต่อมาเอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้มอนสเตอร์ในการประกาศโจมตีเราสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานออกจากเกมไปได้หลังจากนั้นเลือกการ์ดที่อยู่บน field ของเราหนึ่งใบทำให้การโจมตีนั้นไร้ผลแล้วก็ทำลายการ์ดบน field ของเราที่เราเลือกไปด้วยนะครับซึ่งอีม้าขาวตัวนี้นะครับต้องบอกว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นม้าแห่งอัศวินบุปผาเหมือนกันเนาะแต่ว่าไอตัวนั้นมันจะมีเอฟเฟกต์โยงไปยังซีรีส์ของพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์นะครับไอม้าอีกตัวหนึ่งก็เลยไม่ติดก็เลยติดแค่ไอม้าขาวตัวนี้ที่เอฟเฟกต์ค่อนข้างจะกว้างขวางนะครับไม่ได้เจาะจงซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งนะและทีนี้การ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Ignihorse Dragonis ครับผม Ignihorse Dragonis เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุไฟเผ่ามังกรทะเลเลเวลเจ็ดพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับเป็นมังกรทะเลที่เป็นธาตุไฟอ่ะน่ารักไหมล่ะ text card ของไอตัวนี้นะครับก็จะเขียนว่ามันเป็นม้ามังกรที่จะบินทะยานไปทั่วผืนทะเลแม้พื้นที่ทะเลที่เต็มไปด้วยผืนน้ำก็อาจจะติดไฟจากมอนสเตอร์ตัวนี้ได้เช่นกันโดยตัวของมันที่วิ่งไปบนผืนทะเลนั้นมันต้องการที่จะกลับสู่บ้านเกิดของมันครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Cucumber Horse ครับผม Cucumber Horse เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่าพืชเลเวลแปดพลังโจมตีหนึ่งร้อยป้องกัน สองพัน อ่า Cucumber Horse มาแตงกวาใช่ไหมถ้าผมแปลไม่ผิดนะเอฟเฟกต์ของมันก็จะมีสองอย่างนะครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยเราสามารถเอาการ์ดใบนี้ที่อยู่บน Monster Zone ส่งลงสุสานเราไปได้ทำได้ทุกช่วงของ turn ยกเว้น Battle Phase ครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองเลยครับ turn ละครั้งถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเวลาที่เราหรืออีกฝ่ายหนึ่งจะมีการเข้า Battle Phase เราสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุพืชหนึ่งตัวเป็นตัวที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราก็ได้หรือจากบนมือก็ได้นะครับเอาหนึ่งตัวนั้นส่งลงสุสานไป แล้วทีนี้เราก็จะสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากสุสานขึ้นมาบน field ได้ครับหลังจากนั้นแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ในสุสานอีกหนึ่งตัวนะจากสุสานของเราหรือสุสานของอีกฝ่ายก็ได้ครับเอามอนสเตอร์ตัวนั้นที่เราเลือกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราซึ่งมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ทั้งหมดนะครับผมเมื่อจบ Battle Phase นั้นแล้วจะต้องถูกส่งลงไปสุสานครับหมดกันไปกับม้า Horse Horse ทั่วไปนะครับคราวนี้เราจะมาดูแบบม้าอื่นๆบ้างซิว่าเฮ้ยระหว่างผม search คำว่าม้าคำว่า horse ในการ์ดต่างๆเนี่ยไปเจออะไรอีกนะครับเริ่มที่ตัวนี้เลยครับผม Sunlight Unicorn ครับ Sunlight Unicorn เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสัตว์ป่าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับการ์ดใบนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่าน้ำตาจะไหลนะคือผมอะรู้จักการ์ดใบนี้มานานแล้วเหมือนกันนะครับรู้สึกจะเป็นมอนสเตอร์ของน้องลูกะในยูกิโอภาค ไฟว์ ดี เนาะแต่ว่ามันไม่มีซีรีส์ของมันนี่แหละผมก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดถึงไอ้การ์ดใบนี้ในซีรีส์ไหนดีเนาะอะไรเงี้ยนะครับสุดท้ายก็ได้เอามาลงในจักรวาลการ์ดจนได้เนาะเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่า turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเรานะหงายการ์ดใบบนสุดของ deck ของเราขึ้นมาครับผมถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่เราสามารถเพิ่มขึ้นมาบนมือได้นะจุดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่การ์ดสวมใส่ให้เราเอาการ์ดใบบนสุดของ deck นั้นเอาไปวางไว้ใบใต้สุดของ deck แทนครับและการ์ดใบต่อมา Flying Pegasus Railroad Stampede ครับ Flying Pegasus Railroad Stampede เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างนะครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงแต่ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยถ้าเกิดว่ามันถูกอัญเชิญแบบปกติหรืออัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้สำเร็จนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ธาตุดินเผ่าเครื่องจักรจากในสุสานของเราหนึ่งตัวยกเว้นการ์ดใบนี้นะเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาตั้งป้องกันบน field และเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกทำให้ไร้ผลครับตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหนึ่งตัวยกเว้นการ์ดใบนี้นะครับพอเราเลือกมอนสเตอร์ตัวนั้นเสร็จแล้วนะครับมอนสเตอร์ตัวนี้กับมอนสเตอร์ตัวนั้นจะกลายเป็นตัวเลเวลเท่ากันซึ่งอันเนี้ยเราต้องเลือกว่าจะให้ไอตัวเนี้ยเลเวลไปเท่ากับไอตัวที่เราเลือกหรือจะให้ไอตัวที่เราเลือกมาเลเวลสี่เท่ากับตัวนี้นะครับโดยใน turn ที่เรามีการใช้งานเอฟเฟกต์นี้เราสามารถประกาศโจมตีได้เฉพาะมอนสเตอร์ที่เป็น Xyz เท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Fire Wing Pegasus ครับ Fire Wing Pegasus เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุไฟเผ่าสัตว์ป่าเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสองร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพันแปดร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับผมมันเป็นอาชาสวรรค์ที่โบยบินบนท้องนภาโดยมีปีกอันร้อนแรงที่สามารถใช้จัดการกับศัตรูที่เข้ามาหาเรื่องมันได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Sea Horse ครับผมชอบมาก Sea Horse ครับผมแปลว่าอะไรครับม้าทะเลใช่ไหมครับซึ่งที่จริง Sea Horse รู้สึกมันจะแปลว่าม้าน้ำใช่ไหมเออแต่ว่าอันเนี้ยเขาใช้คำว่า Sea Horse ในบริบทที่ว่าร่างกายส่วนบนเป็นม้าร่างกายส่วนล่างเป็นปลาอะไรอย่างนี้นะครับตัว Sea Horse เนี่ยเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าสัตว์ป่าเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย Text card ของการ์ดใบนี้จะเขียนว่ามันเป็นมอนสเตอร์ที่มีร่างกายเป็นปลาและเป็นม้าเวลาที่มันแหวกว่ายอยู่ในทะเลนั้นจะเป็นภาพที่สวยงามมากอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมโปรไฟล์ใน text card ก็สั้นๆเหลือเกินนะซึ่งในเมื่อเราแหวกว่ายมายังท้องทะเลแล้วไปหาม้าน้ำกันเพิ่มเติมอีกหน่อยแม้ว่ามีตัวไหนบ้างตัวนี้เลยครับผม Thunder Sea Horse ครับ Thunder Sea Horse เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่าสายฟ้าเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่ง พันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับและ turn ที่ตัวของมันมีการใช้งานเอฟเฟกต์เราจะไม่สามารถอัญเชิญมอนสเตอร์แบบพิเศษได้นะเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือไปหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ที่มีชื่อเดียวกันสองตัวเป็นตัวเลเวลสี่ธาตุแสงเผ่าสายฟ้าที่มีพลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย หรือต่ำกว่าเลือกจากใน deck เอาสองตัวนั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมาตัวที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีนะครับนั่นก็คือไคเซอร์ซีฮอสนั่นเองครับไคเซอร์ซีฮอสเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุแสงเผ่ามังกรทะเลเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับการ์ดใบนี้นะครับก็คล้ายๆกับไอ้ทรอยฮอสที่พูดไปในช่วงตัวต้นๆนะครับก็คือไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะใช้อัญเชิญมอนสเตอร์ระดับสูงที่เป็นธาตุแสงนะครับเราสามารถใช้ตัวนี้ตัวเดียวเป็นเครื่องสังเวยสองตัวในการอัญเชิญมอนสเตอร์ธาตุแสงตัวนั้นลงมาได้เลยครับซึ่งถ้าให้นึกถึงทอยฮอสแล้วก็อัญเชิญบัสเตอร์เบเดอร์ถ้านึกถึงไคเซอร์ซีฮอสตัวนี้ผมก็จะนึกถึงการอัญเชิญ Blue Eye White Dragon นั่นแหละครับอันนี้ไคบะก็ทำให้เราเห็นมาแล้วในอนิเมะเนาะโดยที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไคเซอร์ซีฮอสตัวนี้มันมีเวอร์ชันอัปเกรดด้วยนะแต่ตัวนั้นนะครับเป็นเวอร์ชันที่เอาไปเล่นกับซีรีส์ Blue Eye อันนี้ก็คือตัดทิ้งเช่นกันเนาะตามด้วยการ์ดใบต่อมานะครับผมเวทมนต์ก็มีนะสำหรับพวกการ์ดที่เป็นม้าอะไรบ้างเนาะเริ่มที่ใบแรกเลยผังภาพม้ามังกรครับผังภาพม้ามังกรเป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องที่มีสองเอฟเฟกต์ดังนี้นะครับโดยการ์ดใบนี้นะครับเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ตอนที่บน field ของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายมีการ์ดที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษออกมาจาก Extra Deck ครับผมเอฟเฟกต์มีอยู่สองอย่างเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field หนึ่งตัวและต้องเป็นตัวที่ถูกอัญเชิญลงมาจาก Extra Deck เนาะมอนสเตอร์ตัวนั้นนะเอฟเฟกต์จะถูกทำให้ไร้ผลไปครับซึ่งแน่นอนว่าด้วยเงื่อนไขที่เขากำหนดมาตั้งแต่แรกเนาะเราก็สามารถเอาเอฟเฟกต์เนี่ยไปเล่นกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ทำให้เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์อีกฝ่ายหนึ่งไร้ผลและทีนี้เอฟเฟกต์ที่สองนะครับคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษจาก Extra Deck ทำการ battle กันขึ้นมาปุ๊บแล้วมีมอนสเตอร์ถูกทำลายจากการ battle นั้นนะครับการ์ดใบนี้จะต้องถูกส่งลงไปสุสานแล้วผู้เล่นที่ควบคุมมอนสเตอร์ตัวที่ถูกทำลายไปนั้นน่ะจะได้รับความเสียหายไป หนึ่งพัน point ก็เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องที่อายุการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับการ battle ของพวกมอนสเตอร์จาก Extra Deck นี่แหละเนาะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือสิ่งตอบแทนกระดูกม้าครับสิ่งตอบแทนกระดูกม้าเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับติดใจชื่อการ์ดมันมากเลยในชื่อการ์ดภาษาอังกฤษดันเป็น White Elephant Gift ซะอย่างนั้นเลยครับซึ่ง Elephant มันช้างใช่ไหมเออแต่ว่าเรายึดตามชื่อภาษาญี่ปุ่นในการ์ดนี้กันละกันนะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือว่าเลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราหนึ่งตัวส่งลงไปสุสานโดยจะต้องเป็นมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่มอนสเตอร์เอฟเฟกต์นะครับพอเราส่งมอนสเตอร์ตัวนั้นลงสุสานไปแล้วเราจะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้สองใบครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นม้าอะไรบ้างนะครับมีแถมม้าน้ำมีแถมยูนิคอร์นแถมเปกัสซัสเข้ามาก็หวังว่าท่านผู้ชมจะดีดจะจุใจกันสำหรับม้าทั้งหลายที่อยู่ในคลิปนี้นะครับถ้าผมตกหล่นม้าตัวไหนไปที่มันไม่ได้อยู่ในซีรีส์นู้นซีรีส์นี้เนาะตามกติกานี้นะครับก็คอมเมนต์เสริมกันมาได้นะผมไม่ได้บอกว่าผมทำแล้วมันต้องครบถ้วนมันต้องถูกต้องทั้งหมดนะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าจะเสริมกันเข้ามาก็อยากให้มันอยู่ใน scope ที่ผมได้ตั้งไว้ว่าเวลาทำพวกการ์ด keyword เหล่านี้ผมอยากจะพูดถึงการ์ดที่มันไม่ได้อยู่ในซีรีส์ใดซีรีส์หนึ่งเพื่อให้เราได้รู้จักการ์ดในมุมมองที่มันแตกต่างกันออกไปมากขึ้นนะครับซึ่งก็ happy แหละเวลาทำแบบการ์ดนู้นการ์ดนี้อะไรบ้างปุ๊บก็จะมีท่านผู้ชมให้ผลตอบรับที่ดีแบบว่าชอบอะไรเงี้ยเนาะจะได้เห็นมุมมองการ์ดที่กว้างขึ้นอะไรอย่างงี้นะครับยังไงก็ตามแล้วหลังจากนี้ก็ทำแบบ keyword เหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆบวกกับซีรีส์นู้นซีรีส์นี้บ้างนะครับให้จักรวาลการ์ดมาดำเนินไป ความตั้งใจของผมคือให้มันถึงพัน อี พี ให้ได้นะครับหลังจากเราทะลุห้าร้อย อี พี กันมาแล้วเนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมจะติดตามกันไปยาวๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ